ครับ
เลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วย
เย
ขอบคุณครับ
รางวัลอะไรคะวันนี้รางวัลอะไรเอ่ย
้ วันนี้เป็นรางวัล The Phenomenal of the Year ครับสำหรับปี
ครับ
สองพันยี่สิบห้า นะครับ จาก M Choice แล้วก็ Mint Magazine นะครับ Mint Award สองพันยี่สิบห้า
ครับ
นะครับก็
ใช่
โอ้ ไม่อยากจะคิดว่าใน
ใจเป็นไงบ้าง
มันมันเป็นอะไรที่เราพูดกันมานานแล้วเนาะที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ อันนี้คุณเล่าสิคุณคุณคุณอยากพูดอ่ะ
คือเก่งอ่ะเคยพูดว่า เก่งอยากพาน้องมารับรางวัลตอนแบบตอนซีรีส์ on แบบเดี๋ยวเรารอซีรีส์เนาะอะไรแบบเนี้ย ใช่ก็นั่นแหละฮะก็วันนี้ ก็เรียกได้ว่านับหนึ่ง ใช่ ก็ดีใจมาก emotion มากครับ
ใช่ใช่ครับ ถึงแม้ว่าอ่ารางวัลนี้นะครับ จะเป็นรางวัลที่มอบให้กับเขมจิราเนาะแต่พวกเราเก่งน้ำปิงก็วันนี้ถือมาเป็นตัวแทน
ครับ
ก็รู้สึกดีใจไม่ต่างกับการที่พวกเราแบบได้รับ มาเลยมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าของความสำเร็จที่มีทุกคนรวมอยู่เนาะทั้งแบบทีมเบื้องหลังผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทีมงานพี่ช่างไฟตากล้องทุกคนที่แบบ
ครับ
ที่ได้ดูคลิปนี้อยู่อยากให้ภูมิใจไปด้วยกันนะครับพี่ๆคิดถึงกองมากเลย แล้วก็ขอ่บคุณแฟนคลับ
ใช
เพราะว่าคำว่าปรากฏการณ์หรือคำว่า phenomenon มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีทุกคนมาอยู่ในในสิ่งนั้นในกระแสในสิ่งที่ทุกคนพยายามช่วยกันหาให้มันแบบส่งต่อไปถึงคนนอกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลของทุกคนเหมือนกันเนาะอยากให้ทุกคนได้มาจับรวมกันอ่ะจับจับออนไลน์
จาก เออปังมากต้องบอกว่า
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ความแข็งแกร่งตอนนี้คือทั่วบ้านทั่วเมืองเขมจิรา
โห
เราเป็นยังไงบ้างพอซีรีส์พอซีรีส์แบบว่า on แล้วเนี่ยก็คือ ความปังมาเยือน
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก รู้สึกหายเหนื่อยอย่างแรกเลยรู้สึกหายเหนื่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราถ่ายทำมาแบบค่อนข้างนานมากๆอันนี้ก็น่าจะแบบครบรอบแล้วที่แบบเราเราถ่ายมาอะไรแบบนี้ก็รู้สึกแบบ ดีใจหายเหนื่อยแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ อยู่อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ไปนานๆช่วยกัน support เนาะแบบเล่นแบบเล่นเล่นเทรนเล่นแบบเล่นกระแสแบบชอบ moment ไหนแบบมาแชร์กันอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็ ฝาก support เก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สวันด้วยครับผมใช่ว่าพวกเราก็ ต้องการกำลังใจเหมือนกันใช่
อี พี ล่าสุด อี พี ล่าสุดนี่คือก็คือมี
ครับ
moment น่ารักมาแล้ว เออ
มีแล้วมีแล
มีตัว้เลขปฏิกิริยาก็มาด้วย
ว มีตัวเลขปฏิกิริยา
ยังไงซิเออ ยังไงซิ
รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ดู อี พี นี้จบ
ครับ
ทั้งในดูสดแล้วก็ uncut
อ่า
คือเสียงในหัวพวกพวกเราพูดพร้อมกันว่า นี่แหละ บี แอล Series ของจริงละ
อ่า มาแล้วมา
<laughs>
อี พีห้าเปิดปุ๊บ
แล้ว
ใช่เลยนี่แหละ บี แอล
เออ
บี แอล Series
คือแน่แน่นอนว่ามันถูกปูด้วยด้วยด้วยภูมิหลังตัวละครด้วยเส้นเรื่องด้วยด้วยเหตุการณ์ต่างๆนานาเนาะจนมันมาถึงการเล่าเรื่องเส้นปัจจุบันแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยจะได้เห็นว่ามันจะมี
ครับ
love line มีเรื่องของความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อน
ครับ
ของพ่อครูกับลูกศิษย์อะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันน่ารักเนาะมันมันเบาสมองอะมันดูแล้ว
ใช่ใช่
น่ารักเนาะอะไร
มันก็ยิ้มตาม
มันน่ารัก
น่ารัก
มันมันมันเป็นมวลที่แบบยิ้มตลอดเวลา มันมันน่ารักยังไงไม่รู้แบบสกอร์เพลงที่แบบทำขึ้นมาใหม่
มวลมาแล้วมวลมาแล้ว
ใช่ มันแบบโหน่ารักมาก น่ารักมาก
เราเราดูไปเขินไปไหมดูไปเขินไปไหม
ใช่
อี พี
เขิน
เรียกว่าม้วน
เขินแทนน้องเข็ม
ครับ
เพราะว่าเขาปกติเขาก็ไม่ค่อยทำตัวอย่างนี้หรอกเขา
น่าเห
ครับ
ก็แบบ
รอ
ละเลยความรู้สึกพูดจาอะไรก็ขวานผ่าซากพูดให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ
ใช่
ในสมุดจดบันทึกเนี่ยมันก็มีให้เรื่องให้พูดเยอะ ในเรื่องที่น่าน้อยใจอะไรเงี้ย แล้ววันนี้อยู่ดีๆเขาแบบเห็นเราปวดมือ ให้เราพับเหรียญโปรยทานอีก แต่ว่าตกดึกเอาพลาสเตอร์มาแปะให้ ผมก็เลยตามอารมณ์เขาไม่ค่อยทัน
เราก็เลยรู้แล้วว่ามีใจแน่ๆมีใจ
ครับ
อันนี้ก็ยังดูไม่ค่อยออกเลยครับ
แน่นอน แต่จริงๆก็แอบแบบว่ารู้สึกว่าคือแบบเราสองคนแบบว่าทำ character ไว้ดีมากเลยเพราะว่ามันแตกต่างจากตัวจริงแบบเยอะมาก
ครับ จริงเหรอฮะ
มาก
เอาจริงๆผมว่าไม่ค่อย
ผมว่า ผมว่าตัวจริงผมก็เป็นคนขรึมเหมือนพ่อครูเหมือนกันนะ
ขรึมไหม
ขรึม
กี่โมงแล้ว
ฮะ
ตีหนึ่งเหรอ
ฮะถึงไหมน้ำปิงว่าไง
ขรึม
มันขรึมแต่มันขรึมคนละแบบ
แต่เขาไม่กล้าดุหนูนะถ้าตัวจริงอะ
เขากล้าดุอยู่บางทีเขาก็ดุบ้างแบบลืมตัวอะไรเงี้ยแบบอิน character พ่อครูมากไปหน่อย
อยากอยากดุแต่ว่าไม่กล้าหรือเปล่าอยากดุ
ต้องถามเขาสิ
ไม่ดูไม่ดูเกมไม่ดู
ดุไหมล่ะ
ดุไม่ลงเหรอ
เลย ไม่ลง
ยังไง
ดุดุมาก็โดนงอน
ก็เขาอยู่ดีๆเขาชอบเปลี่ยนเสียงแบบปิงอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้สึกนิดนึงเราก็จะทำไมอยู่ดีๆทำแบบเสียงอย่างนั้นน่าอะไรเงี้ย
อันนั้นอาจจะหิวข้าวไม่งั้นก็อาจจะขาดน้ำตาล
เออ
อะไรประมาณนั้น
ก็เหมือนพ่อครู
แต่ว่าความน้ำปิงในเรื่องก็คือโหหวานมากเป็นน้ำปิงเวอร์ชันหวานแบบ
ครับ
ใช่
หวานเรียบร้อยมาก
ฮะ หวานเรียบร้
ก่อนเรียบร้อย
อยมองโลกในแง่บวกบ้างลบบ้างแต่ภาพรวมคือก็ได้อยู่ก็ยังมีความหวังในทุกๆวัน
เออ
มีหลายคนบอกว่าแววตาน้องเข็มดูสดใสขึ้นนะแบบหลังจากที่แบบได้อยู่กับเพื่อนแล้วหลังจากที่แบบได้มีเรื่องของความรักมานำจิตใจ
เออ
อ่
ครับ
นำทางให้เราได้มีชีวิตต่อในทุกๆวัน
า นั่นแหละหกเจ็ดปุ๊บนี่คือหวานเลยค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่รู้
อันนี้อาจจะตอบไม่ได้
ได้ดูยัง
ยังยังครับ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
คือทุก อี พี ที่ออนเนี่ย เราเนี่ยดูพร้อมกับทุกคน
อ่า
แล้วก็เล่นเทรนไปพร้อมกับทุกคน
แต่ แต่คิดว่าน่าจะมีพัฒนาการทางความสัมพันธ์ที่มากขึ้น
ใช
แต่ react พวก่เราก็ไม่เบากันนะทั้งสองคู่เนี่ยเออมันยังไงคะมันมีแฟนๆแอบจับเห็นว่าเราแบบอะไรอ่ะ
ครับ
ทำอะไรครับ
ทำอะไรฮะ
นั่นน่ะสิพี่พูดได้ใช่ไหม
<laughs>
พี่พูดได้ใช่ไหมพูดได้หรือเปล่า
พูดมาก่อนเรื่องเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตกลงหลังหมอนนี่คือยังไงหรอ
ฮะ
หลังหมอนนี่คือยังไง
หลังหมอน
หลังหมอน หลังหมอน
หลังหมอนนี่คือยังไงยังไงสิน้ำปิง
มันก็มีการเขาเรียกว่า skinship กันบ้าง
อ่า
คือบางทีเราก็เขาเรียกว่าอะไร บางทีเราก็แกล้งทุกคนไง แบบบางทีไม่อยากแตะตัวนะอะไรเงี้ย
เออ แกล้งเหรอแกล้งพี่ด้วยเหรอ
เพราะว่าว่า ไม่แหละแต่ปกติแล้วคือพวกเราก็ skinship กันอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีมันไม่ได้ต้องการตั้งกล้องเพื่อให้ทุกคนต้องมาดู
ครับครับ
แล้วเราจะเอาหมอนบัง
เวลาที่เรา
มันยังไงสิ
คุณพูดบ้างสิคุณให้ผมอธิบายคนเดียวเนี่ย
น้องอาจจะกลัวช็อตนั้นอาจจะเป็นแบบลำพึงมาอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เหรอ
ใช่ใช่ลองไปย้อนดูแล้วกันนะครับ
แต่หลังหมอนก็คือไม่ได้มีอะไรก็คือจับมือกันปกติ คล้องแขนกันปกติ
คือบางทีมันจะมี บางซีนที่เรารู้สึกว่าเราทำตามซีนอะไรเงี้ย แบบเช่นเขาเอานิ้วก้อยมาเกี่ยวกันแล้วก็เกี่ยวบ้าง
อ่า
เอ อเขาแบบชอบอันนี้ไงชอบ พี่ชาวีอะไรแบบเนี้ย
ไม่เพราะว่าอะไร
ละครคุณธรรม
เราแกล้งเขาด้วยส่วนหนึ่งคือด้วยความที่
ครับ
เขาสบายใจกับเราเราไม่ไม่รู้แต่เขาแบบไม่ใช่คนที่เริ่มต้นด้วยการแบบมีติด skinship อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
การที่เขาจะขยับตัวไม่ต่างจากพ่อครูเลย คือกว่ากว่าที่เขาจะมาแตะตัวผมในแต่ละวันเนี่ยนะคือแบบ
เออทำไมอ่ะ
ผมก็รอดูอยู่ว่าเขาจะแบบ
อ่า
เขาจะกล้าเล่นกับผมเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เขาเกรงใจหรือเปล่า เขาเกรงใจหนูเปล่าลูก
เกรงใจไม่รู้เขินหรือเปล่า
ไม่บางที บางทีเราก็เขาก็มีมุมของเขาที่แบบเราเราก็เว้นสเปซให้เขาแบบมีเวลาหายใจบ้างอะไรแบบเนี้ย
ก็
เขามีมีเวลาส่วนตัวเขาบ้าง
อ๋อ
ใช
เป็นอย่างนั้นไป
่
แต่แต่จริงๆแล้วต้องไปคิดว่ามันควรจะเป็นแบบรูปแบบไหนดี มันควรจะมีไหมความสเปซอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำหรือว่าเราคิดว่าเฮ้ยมันขยับขึ้นมานิดนึงก็ได้นะ
อันนี้ต้องอยู่ที่เขาแหละครับ เพราะว่าเราไม่เราไม่เราไม่ attract เอ้ย เราไม่เราไม่
attract
เราไม่ chasing เราไม่วิ่งตามใครทางนั้น ถ้าอยากขยับเข้ามาใกล้ก็ขยับเข้ามาเอง
เอ่ อ
ก็ขยับเออ
เราอยู่นิ่งๆของเราดีกว่า ถ้า เขาเรียกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคุณค่าของเราเหมาะกับอะไร
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ก็มีตัวเลือกมากมายเนาะทั้ง
พูดถึง บี เอ็ม เหรอ
ทั้งปลา เอยหมายถึงว่า ที่มีให้เลือกรับประทานที่เป็นของดีต่อชีวิต
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกอดตลอดเวลา
หรือว่ามีอย่างอื่น <laughs>
ยังไงคะช่วงนี้เห็นทานแต่ปลากระพง เออมันยังไงสิ
ต้องถามเขาแล้วแหละเรื่องเนี้ย
คือประเทศไทยเนี่ยมีทั้งน้ำเค็มน้ำจืดแต่เลือกที่จะกินปลากระพง มีปลาชนิดอื่นด้วยไม่กิน
เพราะอะไรอ่ะเพราะ
เมื่อเมื่อเช้าบอกว่าอยากกินแซลมอน ก็เลยบอกว่าแซลมอนเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้เอ้ยเดี๋ยวอยากกินปลากระพง เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้มาแบบ มาเวนี้มามุกนี้อะไรแบบเนี้ย
แต่เอาจริงเขาเหมือนพ่อครูมาก เขาต้องมีตัวเร่งปฏิกิริยาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เออ
ไม่งั้นเขาก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆรู้สึกว่าเว้ย ไม่ต้องทำอะไรอะไรเงี้ยแต่พอมีตัวเร่งปฏิกิริยาปุ๊บเขาจะเริ่มละ
ยังไงยังไงอยากอยากรู้เลย ตอนนี้เขาเล่นมาแค่ไหนแล้วลูก
ก็ ยังพูดได้ไม่มากเพราะสังเกตพฤติกรรมอยู่ แต่คิดว่าต้องถามเขาเองแหละว่า
อ่า
มันพอจะมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
ยังไงสิเก่งพูดขนาดนี้แล้วนะต้องแอบคิดนึงแล้วยังไง
ครับ คนเรา เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
เอาอีกแล้วเอาโคมอีกแล้ว
แต่เราไม่เปลี่ยนเมนู
แต่เรา เปลี่ยนเมนูได้ด้วยที่ไม่ใช่ปลากระพงอย่างเดียว
แล้ว
เออ เป็นเมนูอะไรดี
ฮะ อาจจะเป็น ปลา ปลาอะไรอ่ะ
ปลาส้ม
ปลาท่องโก
เออ
ท้องโก
ใช่ปลาเหมือนกัน
ทำไมปลาท่องโกอ่ะ
ก็มันเป็นปลาชนิดเป็นปลาเหมือนกัน
ดึกแล้วดึกแล้ว
ครับ
อันนี้ก็อันนี้ที่พูดมาทั้งหมดก็คือหิว
อาจจะเป็นในส่วนของความหิว
อาจจะหิวครับ
เขาบอกว่า อี พี เจ็ดเนี่ยจะมีความแบบต้องดูต้องไปดูด้วยกัน มันจะเป็นยังไงคะ
อีพีเจ็ด
ใช่ เก่งว่า อี พี เจ็ดเนี่ยเป็น อี พี ที่ทุกคนน่าลุ้นแล้วก็อยากให้ไปดูด้วยกันไม่งั้นเราไม่เปิด ให้ไปดูด้วยกันแน่นอน
เขาบอกว่ามีโชว์มี special
มี
น่าจะมีอ่ะมีมีเตรียมไว้อยู่แล้วแหละเพราะว่านานๆได้มาอยู่รวมกัน
เมื่อกี้นี้คือหยุดเมื่อกี้นี้คือฮอปอยู่หรือว่ายังไงกลัวหยุด
กลัวหลุดฮะ
อ่า
คือทุกก็เป็นธรรมเนียมของดูมันนี่เนาะที่ทุกครั้งที่มีการดูร่วมกันจะต้องมีอะไรพิเศษให้แฟนๆอยู่แล้วจะให้เข้ามานั่งดูบัตรดูจออย่างเดียวมันก็ไม่ไม่ได้ไงเข็มจีราเท่ากับอิสระ
ครับ
เออ
อิสระเท่ากับคนไทยคนไทยเท่ากับเราเราเท่ากับคุณคุณเท่ากับใครแล้วใครเท่ากับใครล่ะ
เออ
เออ
นี่คือคำถามที่เราต้องตั้งว่า ชีวิตเนี่ยมันต้องมีคำตอบ
ได้ลูกได้โอเคได้พี่ก็คิดว่าเดี๋ยวพี่จะกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองดูเหมือนกัน
ได้ เป็นคำถามเชิงปรัชญาที่หนูว่ายังตอบไม่ได้
อ่าพี่เก่งตอบได้ไหม
ไม่ไม่เก่งว่าไม่ไม่น่ามีใครตอบได้
วันวันนี้วันนี้พี่เก่งกับน้ำปิงเป็นยังไงบ้างพอแบบเหมือนเราจับมือกันมาถึงจุดนี้แล้วเนอะเรียกว่าจุดนี้คือเป็นจุดที่แบบรางวัลก็มากระแสก็มาความ
ครับ ครับ
support มันแบบมาหมดเลยเขาบอกว่าเราสองคนเป็นยังไงบ้าง
ก็
ตั้งแต่แรกเลยเนาะเราไม่เคยคิดว่าตัวเองว่าเป็นตัวตั้งว่าจะต้องแข่งขันกับใครเราเราคิดแค่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุด
ครับ
ในในลู่ในเลนของเราอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วสุดท้ายวันนี้มันมันวิ่งมาเรื่อยๆมันวิ่งในลู่ของตัวเองมาจนจนแทบจะเกือบสุดทางอ่ะมันเหลืออีกระยะทางอีกประมาณหนึ่งที่ต้องไปด้วยกันอ่ะแล้วเราเห็นแล้วว่า
ครับ
สิ่งที่เราตั้งใจอ่ะ มัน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 มีคนเห็น
ครับ
แล้วคนที่เห็นเหล่านั้นเขาไม่ได้เห็นอย่างเดียวแล้วเขาหยุดนิ่งเขาเห็นแล้วเขาบอกต่อเขาแบบ
ใช่ใช่
appreciate เขาพยายามทำให้มันแบบ go viral อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นความหายเหนื่อยของพวกเราแล้วกันเพราะว่าถ้าพูดตามตรงเป็นเรื่องแรกในชีวิตซีรีส์เรื่องแรกที่ มัน มันเหนื่อยทางกายมากจริงๆเพราะมันหนักมันมันไม่ได้ถ่ายในที่ที่เย็นเลยมันไม่มีแอร์ มันอยู่ในป่า
อืม
มันคงไม่ใช่ชีมันไม่คงไม่ใช่ชีวิตกองถ่ายที่ที่ ง่ายสบายนักเท่าไหร่อะ
อืม
พี่เก่งอะครับ
ก็ อย่างที่บอกแหละว่าว่าเราเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันเป็นจังหวะของเก่งน้ำปิงแหละคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าเก่งน้ำปิงเป็นจังหวะที่แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ เก่งรู้สึกว่า ต้องขอบคุณมากๆที่ที่ซีรีส์นี้แบบ ทำให้ทุกคนได้รู้จักเรามากขึ้น แล้วก็ฝากฝากทุกคน support ดีกว่าฝากทุกคนแบบ support เก่งน้ำปิงต่อไปเรื่อย
ใช่ เอาจริงๆเอาจริงๆ ถ้าฟังคำนี้แล้วเหมือนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขมจิรามีกระแสแล้วอะไรแล้ว
ๆใช่ใช่
ไม่ต้องการการ support แล้วหรือเปล่าแบบไม่ไม่ใช่เลยคือ
ครับ
อ่า
ทุกทุกอย่างตอนนี้คือเรารู้สึกว่าโหเราก็เพิ่งเริ่มเอง
เราเพิ่งเริ่มเองเราแบบเราเด็กน้อยมาก
เรายังไม่เท่าด้อมพี่ๆด้อมอื่นๆที่เขาแบบโอ้โห
เราก็ค่อยๆเติบโต
เป็นเรือสำราญอะไรเงี้ยใช่เราก็หวังว่าตอนนี้จะมีคนมาจอยเรือเราเรื่อยๆแล้วเรือของเรามันจะค่อยๆแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะแบบ
ๆใช่ ครับ ใช่
Kengnamping ด้วยเนาะ
อยากให้ทุกคนแบบมา
ที่
enjoy แบบเล่นทงเล่นเทรนกันอะไรแบบเนี้ยแบบมา
ใช่ใช่ครับมาติดตาม support กัน
ลง TikTok support กันใช่
แต่นอกจากกระแสแล้วอ่ะความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเป็นยังไงกันแล้วบ้างมาถึง
ครับ
วันนี้ เรียกว่าจับมือกันโตกันเนี่ยความสัมพันธ์มันเป็นยังไงบ้าง
เรียกว่าแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบสบายใจแหละผมผมรู้สึกว่ายิ่งยิ่งเราเราอยู่ด้วยกันยิ่งทำงานด้วยกันเยอะ มัน มันยิ่งเห็น อะไรหลายๆอย่างที่ที่คนอื่นอ่ะอาจจะไม่เห็น แล้วเราเราดีใจที่เขากล้าที่จะจะเปิดมุมนั้นให้เราได้เห็นให้เราได้ได้ได้เข้าไปได้เรียนรู้กับเขาอะไรแบบเนี้ยมันมันก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ารักมาก
ครับ
ใช
แล้วแล้ววันนี้เราสามารถบอกได้ไหมว่าสิ่งที่เราชอบมากที่สุดในตัวน้องปิงคืออะไร
่ ผมว่าน่าจะเป็น attitude เขาแหละ
ความน่ารัก
อันนี้อันนี้น่ารักอยู่แล้วนี่น่าน่ารักอยู่แล้วแต่สิ่งที่น่ารักคือ attitude เขาหมายถึงว่าแบบเขาเป็นคนที่ ที่พร้อมที่จะขอโทษอ่ะ หมายถึงว่าแบบ ขอโทษออกมาได้ง่ายมาก ใช่ฮะ เป็นคนใจเย็น
ครับ
น้องปิงเหรอลูก
สำหรับน้ำปิงก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของความ สบายใจ ความผูกพัน
ครับ
แล้วก็ความความใจอ่ะที่มันมีให้กันมากกว่าเพราะว่าอย่างที่รู้ๆว่าเก่งน้ำปิงกว่าจะผ่านมาได้ถึงจุดเนี้ยมันใช้เวลาเกือบปีแล้วมันผ่านเรื่องราวที่ทำให้พวกเราต้อง เหมือนต้องพิสูจน์ตัวเองกับกับคนอื่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยจนเรามาถึงจุดนี้เราเราแค่คิดว่าเราจะพิสูจน์
ครับ
แค่กับตัวเองให้ตัวเองได้รู้ว่าเออเราทำเต็มที่แล้วตอนนี้เรา
ครับ
เรารู้ว่าพวกเราเป็นยังไงความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยต่อให้คนอื่นจะมา ดูถูกความสัมพันธ์ของเราร้อยแปดพันเก้าอะไรเราเราไม่ได้สนใจ
แล้วความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะ ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนการใส่ของความความสัมพันธ์ตอนนี้มันเป็นแบบไหนอะ
มันก็ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักดีครับ มันอาจจะอธิบายยาก มันอาจจะอธิบายยากแต่ว่ามันก็กำลัง กำลังสว่างสดใสขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วเราเริ่มเข้าใจกันขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เอ
เ
ก็
อ
ออก็เรียกว่า
แชร์ ได้ได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของกันและกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ยังไงมุมน่ารักอันที่เราอยากจะบอกให้ทุกคนได้เห็นว่าคือพี่เก่งเขามีมุมนี้ด้วยนะคืออะไร
ปกติเขาอยู่ข้างนอกเขาเป็นเคร่งขรึมไงฮะแต่ว่าบางทีเขาอยู่กับเราเขาก็มีมุมแบบ อ่อนๆบ้างอะไรบ้างแบบเวลา
เออ
ไม่รู้จะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่า
ที่เราถ่ายคลิปอะ เมื่อผมถ่ายมาหมดทุกคนตลอดทุกคนรู้ไหมว่าสายตาพี่เก่งที่อยู่จากกล้องน้ำปิงอะมันไม่เหมือนสายตาที่ทุกคนอื่นได้เห็นแน่นอน
เออ
ใช่ที่ทุกคนได้เห็นนะ
อันนี้ขิงเหรอ
เอ้าไปไล่ดูคลิปได้เลย คุณไปดูคลิปที่คุณที่ผมถ่ายกับคุณนะนั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะคือมุมที่คนอื่นไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่แต่ก็
โอเค
คุณรู้ตัวหรือเปล่าคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือเปล่าว่า
ดีใจที่ได้แชร์
ครับ
สายตาคุณเนี่ยน้องเขาเห็นอยู่ว่าสายตาไม่เหมือน
ก็อาจจะใช่ ครับอาจจะไม่รู้ตัว ครับผม
อ่ะโอเคกันฝากดีกว่าค่ะเราเข็มจีราเร็วกับคุณห้า
จ้ะไปเก่ง
ได้ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับเข็มจีราต้องรอดนะครับเพิ่ง on อี พี ห้าไปนะครับสามารถไปย้อนดูได้ที่ แอปไอชีอีนะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยแล้วก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ อี พี หกนะครับทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มตรงนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอบคุณมากๆสำหรับแฟนๆที่ร่วมยินดีกับพวกเราเนาะที่ได้รางวัลนี้ก็ขอให้รางวัลนี้เป็นเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ได้ร่วม เดินทางไปกับพวกเราตลอดระยะเวลาของเขมจิราต้องรอดที่ยังเหลืออีกประมาณครึ่งซีซั่นนะครับยังไงก็
ครับ ครับ
โอ้นี่คือรางวัลทุกคนนะครับเย้